สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องความแตกต่าง ระหว่างแพะกับแกะนะคะ จากประสบการณ์การที่เราเลี้ยงมา โดยเราไม่ได้อ้างอิง ข้อมูลอะไรต่างๆ อันนี้ตามที่เราเลี้ยงนะคะ ประสบการณ์ แพะจะกินแบบนี้นะคะ ใบไม้ จะกินที่สูง กินใบไม้เยอะ แต่แกะเขาจะกินหญ้านะคะนู่นนะคะ ตาม กินหญ้า ค่อยๆไป แต่แพะจะหากินใบไม้ซะส่วนใหญ่นะคะ เนี่ยค่ะมีแต่แพะเลยนะคะ ขึ้นมากินใบไม้ เครือไม้ แกะจะอยู่บริเวณนู้นแล้วก็ตามนู้นนะคะ กินหญ้า เขาจะชอบกินหญ้า อย่างเราตัดกระถินมานี้ เขาจะกินกระถินแป๊บนึงแล้วก็ออกไปกินหญ้านะคะ เพราะว่าเรา ล้อมพื้นที่ของเราไว้ เขาจะออกไปกินเล็มหญ้าต่อ ไม่เหมือนแพะ แพะจะเฝ้ากระถินเลยนะคะ เขาจะกิน แพะจะกินใบไม้เยอะกว่า การเลี้ยงก็เหมือนว่าแกะมันจะไปช้ากว่า เวลาเห็นหญ้ามันจะกินหญ้านาน แพะก็จะวิ่งหาผักบุ้งซะส่วนใหญ่ แต่อัตราการให้ลูกข้อแตกต่างอีก แกะส่วนมากจะให้ลูกเดี่ยวลูกโทน แพะเปอร์เซ็นต์จะได้แฝดสูง แต่ก็มีเดี่ยวๆเหมือนกัน แต่เป็นเรื่องปกติของเขาที่ออกแฝดนะคะ แกะนี่ก็เป็นเรื่องปกติที่ออกเดี่ยวๆ แต่แฝดก็มีแต่ส่วนน้อยนะคะ ส่วนน้อย แต่อัตราการเติบโตของ แกะจะโตไวมากเลยนะคะ แพะจะโตช้า ถ้าเทียบกันนะคะ ตามที่เราเลี้ยงนะคะ แล้วลูกแกะจะแข็งแรงมากเลย สมมุติ2 วันก็สามารถ 2-3 วันก็ออกไปกับฝูงได้นะคะ แม่เขาจะค่อยๆพาไป แต่แพะส่วนมากจะไวนะ จะไปไว จะไม่เหมือนว่าไม่ค่อยเอาลูก ถ้าลูกไปด้วยก็จะเหมือนทิ้งขว้างลูกไม่เหมือนแกะ แกะมันจะเอาลูกของมันไปค่อยๆตะล่อมไปตามฝูงได้ ตามที่เราเลี้ยงนะคะ แล้วก็แข็งแรงไวนะคะ ลูกแกะ การเป็นสัตว์ของแกะก็จะไวกว่าแพะนะคะ อาทิตย์2อาทิตย์ก็ผสมพันธุ์แล้วนะคะ ถ้าเรามีพ่อพันธุ์อยู่ในคอกในฟาร์ม การเจริญเติบโตของลูกเขาก็โตไว การตลาดถ้าเทียบการตลาด ตามที่เราเลี้ยงส่วนมากคนจะนิยมถามหาแต่แพะนะคะ ที่เอาไปเลี้ยงนะคะ แกะ ไม่ค่อยถามมากมายนะคะ แต่ถามเรื่องพ่อค้า ไม่ได้ตินะคะ เรื่องแพะเรื่องแกะซื้อได้หมดนะคะ ซื้อชั่งโล การตลาด เพื่อถ้าว่ากับพ่อค้าจะดีนะคะ โอเค แต่ถ้ากับคนเลี้ยงส่วนมากคนจะนิยมแพะอยู่นะคะ ตอนนี้ เว้นถ้าแต่อนาคตไปนะคะ เขาจะ หันมานิยมแกะนะคะ การเลี้ยงก็ค่อนข้างจะง่ายนะคะแกะ ไปช้าๆนะคะว่าแต่มีหญ้านะคะจะก้มหน้ากินเลยนะคะหัวมุดดินตุ้ยตุ้ยตุ้ยไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้แพะเขาก็จะมากินเครือนะคะกินเครือกินเถาวัลย์ ชอบมากใบมงใบไม้ ก็จะประมาณนี้แกะก็จะกินหญ้าไปแล้วนะคะมุดดินไป ไปแล้วนะคะเห็นไหมคะแกะมันจะกินหญ้า แต่เรื่องการฉีดยานะคะแพะจะจับง่ายกว่าแพะเขาจะมีเขาให้เราจับ แล้วเหมือนเรี่ยวแรงไม่เยอะเหมือนแกะ แกะค่อนข้างจะจับยากมากเลยเวลาจะทำการถ่ายพยาธิเวลาฉีดยานะคะ ค่อนข้างจะจับยากนะคะเพราะเราเลี้ยงแบบไล่ทุ่งนะคะเลี้ยงแบบปล่อยจะจับยากหน่อย ยากกว่าแพะนะคะเรื่องเวลาการฉีดยาการอะไร แล้วก็ค่อนข้างจะดูยากด้วยนะคะตัวไหนป่วยนอกจาก เป็นโทรมเป็น ไม่ออกจากคอกอะไรเงี้ยเราถึงจะรู้นะคะเพราะมันจะเป็นหัวมุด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 ดินไปนะคะ ไม่ตั้งหัวขึ้นเหมือนแพะนะคะเวลาเดินเหิน การจับสัตว์ก็จะไวกว่าแพะนะคะแกะ3 เดือนก็สามารถผสมพันธุ์ได้แล้วนะคะแม่พันธุ์ แต่ตามที่เราศึกษามาเขาบอกว่า พอเวลาคลอดลูกแล้วบางตัวเหมือนร่างกายยังไม่พร้อมก็จะมีน้ำนมน้อยให้ลูกกินได้ลำบากอาจจะได้มีการป้อนนมนะคะอันนี้สำหรับแกะนะคะ3 เดือนก็สามารถผสมพันธุ์ได้แล้วถ้าเราไม่แยกออกจากพ่อพันธุ์นะคะ การเจริญพันธุ์จะไวกว่านะคะไวกว่าแพะนะคะ แพะของเราก็ประมาณ7บางตัวก็เป็นปีนะคะก็มีนะคะแล้วแต่ตัวนะคะ7 เดือนนี้ก็จะเริ่มผสมพันธุ์นะคะ 7-8 เดือนนะคะแพะ คลิปนี้เราก็มาคุยกันเรื่องความแตกต่างระหว่างแพะกับแกะนะคะ <coughs> ความแตกต่างนะคะ ก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมช่องชีลองฟาร์มใหม่ ก็ ฝากกดติดตามให้ทางชีลองฟาร์มด้วยนะคะและอย่าลืมรับชมกันไปนานๆนะคะ บางคลิปก็อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะคะค่ะเขากันไปบางครั้งก็จะพามาดูความน่ารักของเด็กๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมช่องชีลองฟาร์ม ขอบคุณและสวัสดีค่ะ